นักวิจัยพบว่าการผัดวันประกันพรุ่งทำให้คนเราเสียเงินถึงปีละ 300,000 บาท แต่เงินจำนวนนี้หายไปอย่างไรกันแน่ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเผยว่า คนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง จะสูญเสียรายได้เฉลี่ยปีละ 15,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 300,000 บาทไทย สาเหตุหลักมาจากการพลาดโอกาสในการลงทุน การส่งงานช้าทำให้โบนัสลด หรือการไม่ไปสอบ test สำคัญที่ส่งผลต่อตำแหน่งงาน ในสมองของเรามีส่วนที่เรียกว่า prefrontal cortex ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการตัดสินใจระยะยาว แต่เมื่อเราผัดวันประกันพรุ่ง ส่วนนี้จะทำงานลดลง แทนที่จะใช้ limbic system ที่มองแต่ความสุขในปัจจุบัน นักจิตวิทยาพบว่า 20%ของผู้ใหญ่เป็นโรคผัดวันประกันพรุ่งแบบรุนแรง ซึ่งส่งผลต่อทั้งสุขภาพจิต การเงินและความสัมพันธ์ วิธีแก้ที่พิสูจน์แล้วคือ การแบ่งงานใหญ่เป็นชิ้นเล็ก และกำหนด deadline ระยะสั้น เทคนิคนี้เรียกว่า temptation bundling ที่ช่วยหลอกสมองให้ทำงานที่เราไม่อยากทำ การผัดวันประกันพรุ่งไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่เป็นการที่สมองปกป้องเราจากความเครียด แต่ผลที่ตามมากลับทำร้ายเราในระยะยาว กดแชร์ให้คนที่คุณรักหรือคนที่คุณนึกถึง ด้วยรักจากหัวใจคุณครูลูกหวายค่ะ